เณรมีเณรที่ไปด้วยเมื่อวานไหมครับ มีเณรที่มาเล่นน้ำเพลินบ่เมื่อวานที่มา
เมื่อวานวันนี้กับเมื่อวานตอนไหนแรงกว่ากัน
เมื่อวานครับ
เมื่อวานนะ
วันนี้ครับ
วันนี้แรงกว่า อืม
ผมพ่อหน่อยก็บอกว่า
ตรงกลางแล้วก็เด้งครับ
อ๋อ
เดินเดินไปทางกลางฝายน้ำล้นแล้วก็เดินกลับคืนแต่แต่มันลื่นตกก่อน
มันลื่นแล้วพี่แกก็ไหวทนหนัก
อืม
เหยียบเหยียบเฉยเหยียบ
มุมเรือมาห้าวิก็หยุด
อยู่นอกปาก
เงียบไปกดว้าอย่านะ
บ้านหลวงพ่อคูณน่ะ
นั่นน่ะไปสอบถามอาจารย์ไป
อ๋อ มาจากหนองกาดแล้วมาเรียนกันนี่
น่ะถามอาจารย์ไปอาจารย์โรงเรียน
อ๋อครับ
แล้วก็มาเรียนกันนี่
อืม
แล้ววันนี้ผมเห็นผมเห็นไหมที่เพิ่งเกาะไว้แล้วครับ
ขอไว้แล้ว
เกาะไว้แล้ววันนี้ก็ตกลงไปก็ได้สักพักแล้วก็บอกว่า
หลุดมือ
เพื่อนเอิ้นว่าช่วยกูด้วยครับ แล้ววันนี้เน้นเน้นตมน้ำอะก็เลยโดดโดดลงไปซอยครับ
สององค์เราลงไปช่วย
อีกอีกองค์หนึงลื่นลงไปครับ
โอโดดองค์โดดไปช่วยองค์หนึ่ง
ครับ
แต่อีกองค์หนึ่งน่ะลื่นลงไป
องค์องค์ที่หายนี่ตกก่อนใช่ไหม
ตกตกก่อนนะครับ
ตกก่อนแล้วอีกสององค์ที่เข้าโรงพยาบาลนี่โดดลงไปช่วย
ไปช่วยองค์หนึ่ง
อีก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 องค์หนึ่งองค์ตัวดำๆอะครับโดดลงไปช่วยครับ
อ่า
แต่อีก
แต่อีกองค์หนึ่งน่ะลื่นลงไป
อันหนึ่งเล่น
อ่ะ
เอง
อืม
อีกตัวนึง
ทั้งหมดสามองค์ที่ลงไปในน้ำใช่ไหม
ครับ
อืม
แล้วแล้วพอนี้
เสียงสุดท้ายว่าไงนะ
ช่วยกูด้วยครับ
แล้วก็ไม่เห็นอีกเลย
อันนั้นจมครั้งแรกแล้วลุกขึ้นเออขึ้นมาได้อีกแต่ครั้งที่สองหายไปเลยครับ
อืม รู้สึกยังไงที่นี่
ทำอะไรไม่ถูกครับ
นะ
ครับ
อืมเรียนบาลีอยู่เนาะครับ เราที่วัดมีพระเรียนไอเนียนเรียนทั้งหมดกี่กี่รูป
โดยสามสิบห้า
สามสิบห้า
ทั้งพระทั้งเนรแหละ
อ๋อ พระก็เรียน ทีนี้น้องอ่าไอ้เนี่ย
ไม่มีมีมันนิ่งอยู่
นิ่งดี
เรียนสองปีแล้ว
อ๋อ นี่นี่ปีอีอีกกี่ปีจะจบ
นี่ นี่ปี พอเรียนไปเรื่อยจนถึงประโยคเก้าน่ะ
อ๋อ ตอนนี้ประโยค
ประโยคหนึ่งสองผ่านแล้วทีนี้
หนึ่งสองผ่านเลยเรียนสาม
เรียนประโยคสาม
ครับ
เรียนเลิกเรียนแล้วก็จะพากันไปเล่นน้ำของน้ำที่สะพาน
อ๋อ อ๋อ เล่นประจำ
จำน้ำ
แต่ที่นี่น้ำไม่เยอะแบบนี้
เขาไม่เคยมาถึงนี่หรอก
อืม
ปกติอยู่เส้นหน้าจังหวัดกับน้ำมันไม่แรงก็อยู่ได้
ครับ
อาตมาก็เห็นก็ก็ไม่ทักให้เรียนเราก็ดูไม่ได้อะ
เออ ที่นี่วัดใกล้แหล่งน้ำ
มันก็ฝากไม่ให้ลงน้ำมาแหละ
อืม
น้ำของน้ำเรามีอาบไม่ต้องไปลงน้ำก็บอกอยู่
ครับ
แต่ว่าน้ำมันมันหลายมันมันเยอะ
เออนี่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 ชื่อจริงชื่ออะไร?